เลือกได้เลย
ดูซิจะได้ secret หรือเปล่า
อ่าเรา
อ่ะ เลือกมา
เอาสีที่มีสี
เขาเลือกจากสีไข่
อุ้ยอุ้ย
สีแดงแดงติดมาหน่อย
อ่าโอเค
อ่าตอนนั้นเลย
อ่ะพี่ผาหยิบขึ้นมาเลย
ขอโทษนะครับ
เวลาตัดไข่เราจะ เริ่มจากตรงนี้
ได้จากตรงไหนเอ่ย
อ่ะ
ไหนพี่โฟกเปิด
พกจะขลิบให้นิด
อ่ะเปิดเปิดให้ก่อน
เริ่มจากการ
นึง
เออ
ทำ
ให้หมอใหญ่ให้หมอใหญ่
แล้วเราก็
ทำ
อ่ะเฟิร์ส
ค่อยๆแซะแซะแซะไปรอบๆอ่านั่นได้แล้วได้แล้วตัดเลย
โป๊กโป๊กเปิดเปิดให้ก่อนนิดนึง
ค่อยๆตัดนะครับเออ
นี่ก็
ดูซิว่าเราจะได้ตัว secret อีกไหม
เฮ้ย พี่ผ่าเขาตัดคลอพี่เคยตัดมาก่อนปะ
เฮ้ยทำไมคล่องอ่ะ
ฮะมันก็ก็
ทำไมพี่ตัดคล่อง
เฮ้ยทำไมพี่ตาตัดคล่องอ่ะ
มันควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอปกติ
เออ
ใช่แต่
แล้ว
ก็ถูกไง
ว่าแบบ
แต่ละคนเก๊กๆกังๆหมดเลยเมื่อกี้
ใช่ ขนาดมอสยังแบบมีความตื่นเต้น
ของพี่ผ่าได้เป็นลายค่ะ
แต่เรายังไม่บอกว่าลายอะไร
แต่เรายังไม่รู้ว่าอะไร
ดูซิว่าพี่ผาจะได้ secret หรือเปล่า
เดี๋ยวรอให้รอคุณบุรุษพยาบาล
อ่ะตัดให้รอบอย่าเพิ่ง
พี่
เขา
ตัดให้รอบเลย
ผ่าต้องตัดให้หมด
รอคุณบุรุษพยาบาลเขาตัดตัดครบแล้วเอาฝาครอบออกมาก่อน
ตัดรอบเลย
ว้า
เนาะ
ว
เอาสิ
อุ๊ย
เอาสิ
ว้า ว
แกรนิต
ว้าวทุกคน
อ่า พี่ผาทำไม
หนึ่งสองสาม
อ่าพี่ผาเปิดเอง
หนึ่งสอง
สองสามว้า
ว้า
โอ
ว
ว
้
สวยจังเลยอะ
แกรนิตใช่ไหม
เป็น
โอ
แกรนิต้
แกรนิต
เป็นน้องแกรนิตลายหินอ่อน
เลย
อืม
นี่
อ่ะพี่ผาถ่ายรูปคู่หน่อ
อันนี้คือลายหินอ่อน
ย
เออเออ
ตัดภาพไปที่หมา
เออ เออ
หมาก็คือ
หลับหมางง
ลุ้น ลุ้นค่ะ
หมาบอกว่าใครอ่ะมันขึ้นแท่นแทนฉันเหรอยัง
ลุ้น
แล้วไงไม่ต้องทำไง
ไง
อ่ะ
มา
ให้ให้ต่อยังไง
โอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนให้ดูเส้นเลือดหน่อย
ให้ต่อให้ครบใช่ไหม
อ๋อ นี่
อัน
อ่า
นี่นี่นี่
นี้คืออะไรอ่ะ
คือเส้นเลือดเขาครับ เวลาเขามีไข่แดงใช่ไหม เส้นเลือดก็จะวิ่งตามเพื่อไปสร้างเซลล์ไปนำลำเลียงเออใช่
อ๋อ รอบไข่
อ่
รอบไข่
อ๋อ
ใช่ เหมือนเวลาเราอยู่ในท้องแม่เลย
า เป็นตัวรับอากาศด้วยเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เขากินไหมอย่างนี้
ใช่แล้ว
นี่นะโอเค
นี่เขากินไหม
กินไข่แดงไหมหน้าตายังดู
นี่พี่